คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
พี่พี่พี่ดีม
ครับเจอผีเหรอ
ไม่
เจออะไร
เจออะไรตรงนี้ไม่รู้ครับ
เฮ้ยไปโมครับ
มัน มันมันเออเออ
หืม
อ๋อนี่ไงมันเป็นโกด เออหยิบไฟไปเลย นี่ไง มันเป็นนี่จริงด้วยมันมี10ข้อแล้ว
อืม
อ้าวไอ้บอยไอ้มาร์กอะ
เออไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ก็
พรุ่งนี้เรามากันอีกไหม
มาดิ
ได้นะ
รู้สึกว่ามัน
ทำไมจะไม่อยากมา
ยังไม่พอไงใช่เรามาวันแรกเราต้องมาอีกมาให้ครบวันไปเลย
มันยังไม่สุดอ่ะ ใช่ใช่
ยังรู้สึกเล่นบ้านลมไม่พอเลยเนี่ย
มาทำอะไรเนี่ยแม่งเป็นเด็กวัดละ
มาร์ค ไม่ต้องไปกวาดมาร์ค
อ๋ออ๋อ
แม่งทำ
ไม่ใช่หน้าที่มึง
แม่งเป็นเด็กวัดละแม่งทำแทนเด็กวัดละ
ว่านิสัยเด็กวัดกลับมาครับเคยเป็น
อ๋อเคยเป็น
เมื่อกี้เห็นไม้กวาดแถวนี้ก็เลยหยิบมาเห็นมันขยะนิดหน่อยกวาดเข้าพุ่มหญ้า
อ๋อ หมายถึงเคยเป็นเด็กวัด
เคยเป็นเด็กเลี้ยงแกะมั้งพี่
อ๋อ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ยไม่ฮากันเลย เอาง่ายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา list ไว้เลยเราจะเล่นอะไรบ้างจับปลาละหนึ่งอัน
เฮ้ยผม
อ่าปลาโป่ง
เออผมอยากเล่นยิง
ปลาโป่ง
ยิง
ยิง
ปืนอ่ะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็หาขนมกิน
บิงบิงโกบิงโกบิงโก
บิงโกเออใช่บิงโก
อ่า
แล้วก็หาของกิน
เฮ้ย พรุ่งนี้
ใช่
เหมือนมีหมูกระทะมานี่
ใช่เหรอโอ้ลิเกด้วยใช่
อืม เฮ้ยใช่ไหม
แล้วก็นอกจากลิเกมันจะมีอะไรนะประกวดนางงามอ่ะ
เออ อ๋
อ๋อ
เออเห็นว่ามีเด็กโรงเรียนเราไปด้วยนะ
อ
อุ๊ยจริงป่ะเดี๋ยวผมจะไปต้อเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นดาวโรงเรียน
อุ้ยดาวโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่อันนี้ได้ข่าวลือมานะ
โอ้ คนนี้กูจอง
ไม่ผมขอ
ไม่คนนี้จองเนี่ยเราจองคนนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่มีเมียแล้วพี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อได้ดิอ๋อ
เออพูดถึงแฟนกูยังไม่ออกมาเลยเนี่ย
มีอยู่แล้ว
บอกไปตั้งแต่ปลาโป่งแล้วบอกขอไปเข้าห้องน้ำเนี่ย30 นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยแฟนพี่อยู่นี่ป่ะ
โดนห้องน้ำสูบหรือเปล่า
แชทไปบอกว่ายังไม่เสร็จ ตั้งแต่30 นาทีที่แล้ว
เอ้า แม่งเข้ามาก่อนเลย
เนี่ยแฟนพี่อยู่นี่ป่ะพี่
ไม่ใช่นะมันห้องน้ำชายไอ้น้องโอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่ผม
เอ็งม.4 แล้วนะ ยังแยกไม่ออกแล้วไหนห้องน้ำชายไหนห้องน้ำหญิงอ่ะ
แฟนแฟนมึงอยู่นี่แฟนมึงอยู่นี่เปล่า
ไม่ไม่ไม่นั่นอยู่ห้องนี้หรือเปล่านะ
ไม่ใช่เหลือห้องนี้แหละ อันนี้กูเปิดเลยนะ
อ่า
เฮ้ยห้องน้ำหญิงพี่
เออห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำหญิงดูวะ กูผมยาวไงกูหน้าเหมือนผู้หญิง
มันไม่ได้ ถ้าเณรอยู่ข้างในทำไงอะ
อ้าวอันนี้มันควรโมโหเนนอยู่ข้างในได้ไงห้องน้ำหญิงอ่ะ
อ๋อ
มันคิดอะไรอยู่ไอ้มาร์ค
เอาเป็นว่าเปิดเลยดีกว่าไม่ได้เสียเวลา
เอาเลยนะ
ผมขั้นเชิง
อ่ะ
1 2 3ไปบอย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 ผีตัวไล่นี่เอาแฟนกูขอโทษที
แม่ง ฮุกเต็มเต็มเลยแม่ง
แฟนเป็นผีสินะ
ไม่ได้ฮุกเมื่อกี้แค่ผลักเฉยๆใช่ไหมโมพี่ผลักเราเฉยๆ
โอ้
ใช่ไหม
กิฟหลุดเลย
ใช่ผลักโดนหัวไง
อืม
กิ๊บหาย
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อกิ๊บใหม่ให้ที่ห้างบิ๊กซีใช่
ตัวแฟนมึงก็ตัวแค่นี้เอง
ใกล้ๆนี่เอง
<chuckles>
เนาะ
อา
งั้น ไหนๆโมก็มาแล้วเรากลับกันเลยไหมเดี๋ยวมาร์คบอยไปเล่นเกมบ้านกูต่อโอเคไหม
เออได้
เฮ้ยได้
เอ้ยระหว่างทางเดี๋ยวซื้อไอ้นี่ของกินแวะเซเว่น
เอ้ยได้ได้เดี๋ยวผมซื้อฝากด้วย
งั้นเอางี้ดีกว่าเอางี้เดี๋ยวตอนเราขับรถแยกเราขับแยกไปเลยพวกมึงไปเซเว่นกันเดี๋ยวกูไปส่งโมที่บ้าน
โอเคอยากได้อะไรบอก
ได้ครับ
ได้เลยเดี๋ยวแชทไปให้
พิมพ์บอกไว้แชทเลย ได้
ไป
ได้
ได้ได้ได้
เรากลับบ้านกันเถอะ
ได้ๆๆโซจูไหม
อือ
ไม่เอาดีกว่าพรุ่งนี้เราเรียน
อ๋อได้ครับโอเคเอ๊ยจริงด้วย
ใช่ไม่มีโซจูไม่มีพี่เลิกกินแล้วไปกันเถอะโมไป อีกอย่างเราเป็นนักเรียนด้วยเรายังไม่ควรกินใช่ไหม
เอากี่ขวดดี
อื
เอากี่ขวด
ม
ใช่เรียนจบก่อนค่อยว่ากัน
อือฮึ
ไป
เอากี่ขวดไอ้มาเอากี่ขวด
ผมได้อาชีพที่โตขึ้นอยากเป็นแล้วนะพี่
ไม่แต่ว่าคราวหน้ามึงเอารถมาจอดข้างในนะ
เออเออก็จริง
ต้องมันขี้เกียจเดินไปไกล
เอาก็ตอนแรกรถมันเต็มอ่ะเพื่อน
ไม่ ผม
ใช่
ทำ
ผมก็
ก็ด้วย
ไงอ่ะ
จอดตามพี่อะ
มันก็ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยไงว่าวัดนี้มันเป็นยังไงไงเราก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วย
แล้ว ไม่ใช่สงสัยต้องรีบมาให้ไวกว่านี้
โอ้โฮเดินอย่างไกลอะปั๊มน้ำมัน
มันเป็นบทเรียนใช่ นี่ก็ไม่มีคนแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าก่อนที่มันจะมีผี
จริงๆก่อนหน้าจะตีได้เลยนะ
ไป
โอ้โหไม่มีนะ
กลับบ้านกัน
โอ้ย
มืดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออหนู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 
อ้าว
เออ
ลุงครับผม
ลุงยังไม่กลับอีกเหรอ
เออ คือ สนใจมาเล่นบ้านผีสิงของลุงไหม
โอ้ลุง
งานวัดมันปิดแล้วนะลุง
อ๋อมันเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ใช่ไปเล่นเกมกันด้วยดิ
ใช่
โมก็ต้องมีกลับบ้านเดี๋ยวพ่อแม่ดุด้วย
มันดึกแล้วอะ
อืม มันก็ดึกแล้วด้วยสิไม่ค่อยอยากกลับบ้านช้าเท่าไร
ว่าผมก็มี
ใช่นี่5 ทุ่มแล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อเข้าใจเข้าใจไม่กล้าก็บอกมาไอ้หนุ่ม
เอ้ยลุงแหม่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เนี่ยดู
ไม่มันไม่ว่าง
ดูแม่หนูคนนั้นยังไม่กลัวเลยแค่อยากกลับบ้านอ่ะ
ผมเนี่ย
โอ้โห
ไม่
ชายทั้งแท่งลุงจะไปกลัวอะไรผงผีอ่ะ
ไม่เลย
ไหนเท่าไรเท่าไรพูดมาเท่าไรพูดมา
ผีมีแค่ในหนัง ค่าเข้าเท่าไหร่เอามาเลย
จะพูดมาเท่าไหร่จะพูด
ลุง
เออ
มาเท่าไหร่เออ
โอ้ยพูดอย่างนี้ท้าอย่างนี้ผมยอมไม่ได้นะลุงฮะ
อืม
เออ
อ่า20 นะเขาเข้า
แต่มันดึกแล้วนะ
20 อ่ะเนี่ย
อ่ะ
ผมให้แฟนไปอ่ะไป
ดึกแล้ว
ไป
มาไม่เป็นไรหรอกบ้านผีสิง
นะ
เอาน่าโม
งานวัดนิดเดียว ไปกันเถอะไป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 อุ้มแดนอุ้มไปแล้วเนี่ยมาเร็วเร็วเร็ว
อา
กล้าดีนี่หว่า
แน่นอนลุงออกมาเนี่ยผมหน้าขึมเลยบอกไว้ก่อนเฮ้ย
ก็ปิดประตูอัดหน้าซะเลย
ใจเย็นรอก่อนเนี่ยเห็นไหมโม5 ทุ่มอันนี้ตอนนี้ 5 ทุ่ม 5 นาทีใช่ไหม 5 ทุ่ม 10เราออกมาเลย โอเคไหม
โอ้โฮ
เออก็
บ้านมันแค่นี้เองอุ้ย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 
สวัสดีครับทุกท่าน
<coughs> โอ้ยแค่นี้เองเขาแค่เป็น
ยินดีต้อนรับครับ
วิทยากร ใช่
มึง
ครับผม
มึงมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยชิบหาย
นี่พวกผมเป็นนักเรียน4 คนที่จะมาเล่นบ้านผีสิงนะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
กฎของที่นี่นะครับ
ครับผม
คืออย่าส่งเสียงดังและอย่าหยิบ
ครับ
อุ๊ย
ของมั่วซั่วนะครับ
เมื่อกี้ส่งเสียงดังมาก
อืมใช่
สิ่งที่ควรระวังนะครับ
ครับ
ใครดัง
คือการแยกจากกันครับ
เฮ้ยเราเกาะกลุ่มกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เรายังกระติดเป้ง
และที่สำคัญนะครับ ห้ามเปิดหน้าต่อไปจนกว่าจะทำกฎข้อนั้นเสร็จครับ
กด
ห้ามเปิด
อะไร
กฎ
หมายถึงอะไรอะ
พวก
อารมณ์แบบว่าใน YouTube หรือเปล่ากฏแปลกๆอะไรเงี้ย
พวก เออกฎแปลกๆอะไรเงี้ยเหรอ
กฎจะมีทั้งหมด10ข้อครับ
10 ข้อเฮ้ยอันนี้บ้านผีสิงแบบไอเดียใหม่นะอันนี้ชอบนะ
แบบกฎแปลกๆเหรอ
เออเนาะใช่ไหม
เออ ในห้างยังต้องแพ้เลยนะเนี่ย แพ้บ้านผีสิง
แม่งเอ๊ย
เออเฮ้ยเดี๋ยวๆๆแป๊บหนึ่ง
งานวัดเนี่ย
น่าสนใจน่าสนใจ
นะ บ้านผีสิงงานวัดแต่นี่มันบ้านจริงๆเลยนะพี่
เขาเช่ามาเท่าไร
เออ ไม่จำได้ว่ามันมีอยู่แล้วนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ก็ตอนที่เรามามันก็มีอย่างนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าแน่ๆเราเล่นแป๊บเดียวโมบ้านแค่นี้เอง
เอ๊ะหรือ
เดี๋ยวถ้าเกิดแม่ด่าอย่าพี่รับเอง
ฮะนี่พรุ่งนี้เขาแบบ
เดี๋ยวพี่รับ
โอ้
10ข้อ
เองว่ายอมผิดเลย
10ข้อเหมือน 10วิอะ10 ข้อเหมือน10วิอะ
เออ ถูกต้องโมใช่เชื่อใจพี่ไหมล่ะ ถ้าด่าก็โทษพี่เลยก็ได้ว่าพี่เป็นคนพากลับดึก แล้วก็เราก็มีถ่ายรูปส่งในไลน์ให้แม่แล้วนี่ว่าเรามางานวัดไม่ได้ไปแบบว่าไปทะเลถลายที่ไหน
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะไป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 ก็ได้ให้มันรีบๆกลับ
ไป ครับ เขาหายไปไหนแล้ว
เออไปนานแล้วมั้ง
เดินเข้าไปแล้วเขาเดินเข้าไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เข้าไปแล้ว
ตกใจนึกว่าหายไป
เดินเข้าไปแล้ว
ไป บ้านแค่นี้เองบ้าน feel modern จะไปกลัวอะไรล่ะปกติมันจะเป็นแบบบ้านแบบบ้านไม้อะไรอย่างงี้
เฮ้ยยิม
อุ้ยตุ๊กตาวะมาร์กอย่ามาร์กน้อง
อุ๊ย ได้จับเรือดำน้ำไหม
เฮ้ยจุด
อย่าไม่เอาเขาห้ามนี่เขาห้ามหยิบของมั่วซั่วนี่แล้วก็
ฮะ
อืมใช่ห้ามเสียงดัง
ห้ามเสียงดังด้วยใช่
ฮะ
<laughs> ตะโกนไปเมื่อกี้
โอ้โฮ
อืม
ไม่เขาไม่ยินไม่นับไม่นับไม่นับ
อ๋อไม่นับ
เฮ้ยไม่รู้กฎเว้ย
โมระวัง
เฮ้ย
มันเป็นโต๊ะพี่ขอโทษ
เฮ้ยนี่ระวัง
เฮ้ยไอ้บอย กู <coughs> ไม่กลัว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ดึงหน้า
เห็นไหมโมเนี่ยบอกแล้วมีแค่นี้เอง
พี่สกปรกมากอะ บ้านผีสิงที่จะมาไม่ใช่กูพี่
เฮ้ยไอ้มาร์คนี่ อ๋อ
เออหน้าเหมือนมึงเลยว่ะไอ้มาร์ค
ไม่พี่ไม่เหมือนไหนเทียบ
เฮ้ยแต่บอกก่อนอย่าแกล้งแฟนกูนะแฟนกูกลัวผี
เออจริงแกล้งมาร์คอะเฮ้ย
โอเคไหม ไม่มันเป็นประตูแบบ auto มึงเคยเห็นเซเว่นป่ะล่ะอย่างนั้นแหละ
ไม่ๆผมเห็นโมปิดเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> แล้วก็ไม่บอก เอา
มึงแกล้งกู เฮ้ย
แล้วเราต้องทำอะไรอะ
กูขมับแม่ง <chuckles>
โม จะแกล้งพวกพี่ทำไมล่ะหึ
เมื่อกี้ไม่ได้กดนะ
อ้าว มันเป็นไม่มันเป็นคอนเซปต์ของบ้านผีสิงไงมันต้องมีอย่าง
แล้วเราต้องทำอะไร
เราต้องทำอะไรนะ
นี้
ตั้งค่าเวลาไว้ก็ได้
อ๋อ
โอเคงั้นเรารีบๆเลยแล้วกันนะ งั้นเราเริ่มจากอันนี้ไงที่เขาบอกว่าเราต้องหา อะไรนะ กฎใช่ไหมมันก็ต้องมีสมุดให้เราอ่านใช่เราไปหากันดีกว่าหรือว่ามันจะมาเป็น Easter egg แบบไหน เราลองค้นหาดูกัน โอ้มีเสือด้วยเสือร้องไห้หรือเปล่า
นี่ไก่ย่าง
พี่ พี่ดีม
ครับเจอผีเหรอ
ไม่
เจออะไร
เจออะไรตรงนี้ไม่รู้ครับ
เฮ้ยไปโมครับ
มัน มัน
หืม
เออค
อ๋อนี่ไงมันเป็นกฎ เออหยิบไฟไปเลย นี่ไง มันเป็นนี่จริงด้วยมันมี10ข้อแล้ว
อืม
อ้าวไอ้บอยไอ้มาร์กอะ
อ้าว เออไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ก็เดินมาด้วยกันนี่แต่เมื่อกี้ก็หันพร้อมพี่อะ
ชิบหายแล้ว
เออ <sighs> เรากลับบ้านกันเลยไม่ได้หรอ
ไม่เป็นไรโมมันอาจจะแกล้งกันก็ได้
อ
เล่นให้จบืรีบเล่นรีบกลับโอเคไหมเราเล่นกัน2คนก็ได้มันอาจจะป๊อตแล้วหนีออกไปแล้วก็ได้
ม
ยังไงพี่ก็ไปส่งเราอยู่แล้วโอเคมีไฟขอบคุณครับ
อ่ะ
ไปเราอ่านกฎข้อแรกกันเลยดีไหม
เออ เออก็ได้นะ
โอเค <coughs> นำธูปมาปัก ตามจุดที่วางไว้3จุด
ทูบ
ที่เราถือหรือเปล่า
อ๋อ น่าจะใช่นะหนูมีอีกอันหนึ่ง
อ๋อก็เป็น โมอยากปักไหม
ไม่เอา
ปักตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ
ไม่รู้อะเอ็นั้นหรือเปล่า
นำธูปมาปัก ไหน อ๋อนี่เหรอ
แต่ ลองน่าจะใช่ มันมีสามจุดไหมอะ
ไหนลองดูก่อนอ๋อนี่ 1 2แล้วก็
มีจุดนี้จุดนี้
อันที่3อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ด้านใน
ไม่ใช่อ่ะ มีไหมโมข้างนอกมีไหม
อยู่ด้าน อยู่ด้านในหรือเปล่าหรือว่าห้องครัว
ด้านในพี่ดูแล้วว่ามันไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ห้องครัว
3จุดเดี๋ยวพี่อ่านดีๆก่อนนะ
มัน
หยิบขั้นมันมีขั้นตอนนะหยิบธูปตามหาต้นไม้ปักธูปตามพื้นสีแดงใช่ใช่โมเรามาถูกทางแล้ว
ลอง
อ๋อน่าจะเป็นข้างบนมั้งเพราะว่ามันเหมือนให้เราตามขึ้นไปแต่ว่านี่พี่ไอ้นี่ไม่ได้เราเขาก็ห้ามหยิบของมั่วซั่วได้
อ่า ได้
ไม่มีใครรู้หรอกนิดเดียวไปวางที่เดิมเลย
อ่ะ
วางได้ไหม
วางไงอ่ะ
โอเคไป
อ่ะ
ตามมานะ หวังว่าไม่มีอะไร อาจจะมีผมมานิดนึงแต่เขาคงเป็นทีมงานพนักงานในนั้นนั่นๆๆมีคนวิ่งด้วยนี่ กลัวอะไรล่ะนี่ไงจุดที่ 3แมะเข้าให้
อืม
เรียบร้อย อันต่อไป
อ๋อ
วางดอกไม้ ที่ให้ไว้หน้ารูปบูชา
ได้
บนห้องนอน
อืม
ขั้นตอนก็คือนำดอกไม้ที่ได้ไปวางไว้ที่ชั้น2หากเอื้อมไม่ถึงให้หาอะไรมาต่อตัวขึ้น แล้วก็อันที่3คือปักดอกไม้ในแจกันที่เตรียมไว้แล้วทำตามข้อต่อไป กลัวอะไรเหรอ
นั่นน่ะ อืม
ไม่มีมีอะไรเล่า
ไม่เห็น
เขาอาจจะเป็นพนักงานที่แบบมันจะมีจุดซ่อนก็ได้แต่ว่าพี่ขอ
เมื่อกี้ตั้ง
หาแจกันก่อนวางดอกไม้
ใจกันด้านบนนี้หรือเปล่านั่นน่ะ
รูป อ๋อนี่เหรอให้เราหยิบเดี๋ยว พี่ก็ไม่ค่อยเคลียร์ด้วยวางดอกไม้ที่ให้ไว้ หน้ารูปอ๋อคือวางดอกไม้ดอกไม้อยู่ไหนนี่เหรออันนี้มันเนื้อนี่ ดอกไม้ดอกไม้
ลงมา
ดอกไม้ดอกไม้ ในกล่องใต้เตียง มีแต่เข็มฉีดยา แล้วตรงนี้ล่ะ เฮ้ยไม่มี เขาไม่มีแบบว่าคำใบ้หรือไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยเหรอหรือว่าดอกไม้อยู่ข้างล่างวะโม
ลอง ลองไปดูชั้นล่างไหมพี่
ไป
อืม
เพราะว่าก็ไม่ได้ดูแบบรอบๆด้วย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
อืม
ตามกล่องนี่เหรอไม่ใช่นี่ โมอยู่ใกล้ๆพี่ไว้
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่
ไหน
เหมือนมันจะอยู่ที่เดิมนะ
ใช่เหรอแต่ตอนหยิบมาพี่ไม่เห็นนะเอ้ามาไงวะ
ทีมงานอาจจะเอาของมาใส่ก็ได้มั้งแต่เมื่อกี้ไม่ได้เสียงใครเดินมาเลยนะ
เออเนาะ ใช่ไม่หรือว่าเขาอาจจะมีแบบว่ามุมแบบที่เขาหลบได้หรือเปล่าประตูเปิด
เออ
โม
อาจจะเราเอามา
ประตูเปิด
ฮะ
ประตูเปิด
ไม่มีเสียงคนนะ
เรารีบไปข้างบนกันดีกว่าไปจะจบแล้วเนี่ยชั้น2ก็จบแล้วไป
อา
ฮึบ ขึ้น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  วิ่ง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  ฮึบโอเค
อา ว้าว
วางไว้ตรง
ชั้นบน
นี้ ฮึบ
ข้างบน อา
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแตก
น่าจะเสียงจากทีมงานไม่น่ามีอะไรหรอกโมเชื่อพี่ เป็นทีมงานพนักงานของเขาแหละ
อืม
อันต่อไป
นะ
<coughs> แฉเรื่องเพื่อนที่มาด้วยหนึ่งคน ขั้นตอนก็คือแฉเรื่องเพื่อนที่มาด้วยกันคนไหนก็ได้ จำเป็นต้องเล่าอ๋อหน้ารูปเท่านั้นหน้ารูปก็คือข้างหลังพี่มั้ง ต้องเป็นจริงห้ามโกหก
อืม
ทำไมต้องแฉด้วยวะ
อืม
แล้วมันเป็นเกมของเขาที่มาด้วยกันก็คือไม่จำเป็นต้องเราสองคนก็ได้ที่เราเป็นแฟนกันไม่ต้องก็ได้ แต่เป็นเพื่อน
อืม
งั้นพี่จะแฉไอ้บอยเราจะแฉใคร
เอ่อแฉ
ก็ต้องเป็นไอ้มาร์กเลยแหละเพราะเราอยู่ห้องเดียวกันนี่
อืม
แฉบอยอะไรดี <coughs> ช่วงอาทิตย์ที่แล้วไอ้บอยขี้แล้วไม่ลาดส้วม ได้ใช่ไหม
โอ้โฮ
แต่มันเรื่องจริงนะ
ไม่แน่ใจ
มันเรื่องจริงนะในบ้านพี่ด้วย
อ่ามาร์ค ในช่วงประมาณ2-3วันก่อน จะไปสารภาพรักผู้หญิงที่ชอบแต่ผู้หญิงที่ชอบ เขามีแฟนแล้ว
เฮ้ยแต่เราขำในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ อ่ะหลังจากแฉเสร็จแล้ว ต่อไป
อา
ก็คือ กินอาหารที่เตรียมไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วก็ขั้นตอนก็คือลงไปกินอาหารที่เตรียมไว้ให้แล้วก็ห้ามนำไปทิ้งและจำเป็นต้องกินให้หมด ห้ามแย่งของกินของตุ๊กตา คือเราเหมือนเราต้องกินกับตุ๊กตาเหรอหรือยังไงอะ
หือยังไงนะ
กินข้าวกับตุ๊กตาห้ามกินหมดเอ้ยห้ามกินต้องกินให้หมดด้วย เราได้กินข้าวฟรีด้วยเนี่ย
อืม
แต่เราเพิ่งกิน
น่าจะ
ขนมเบื้องไป
ข้าว ดี
อ๋อนี่ไง ตั้งแต่แรกเลยปะอ๋อตุ๊กตานี่ห้ามแย่งใช่ไหม
อืม
ทำไมตุ๊กตามันเหมือนแอนนาเบลเลยวะ โม
พี่แต่อาหารแต่ละชิ้นมันดิบหมดเลยนะ
แต่
ทั้งเน่าทั้งดิบเลยอะ
ทำไงได้เราก็ต้องกินให้หมดอะ โมโมโม
ฮะ
โม
อะไรอะไร
หน้าทีวีหน้าทีวี เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เรากินดีกว่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เรารีบกินรีบหยิบ
ไม่เห็น
โอเค เราหยิบไว้ก่อนอย่างน้อยไม่ต้องหมดก็ได้เพราะว้า
ไม่อะไร
พี่ไม่ได้กลัวผีหรอกพี่แค่ตกใจเฉยๆโม ฮึบ
อาจจะมีอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
เขาหายไปแล้วอะ
แต่ว่าเขาหายไปได้ไง
ต่อไปดูข้อต่อไปก่อน ฮึบ1 2เฮ้ยเราทำมาแล้ว4ข้อโม ต่อไปอันที่5เอาเนื้อดิบใส่ในกล่องข้างตู้เย็น ตามหาเนื้อดิบในบ้าน นำเนื้อ
น่าจะอยู่ด้านบนไหม
ดิบไปใส่ไว้ในครัวบริเวณข้างตู้เย็นเนื้อดิบก็คืออันที่เราถือหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
อืมข้างบนมันมีไอ้ที่
อ๋อแต่เหมือนใช่เมื่อกี้เหมือนพี่แบบว่าไอ้นี่อยู่โอ้ต้องขึ้นขึ้นลงลง หวังว่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่นำให้โมไม่ต้องห่วง1 2 3ฮึบ โมอย่าพึ่งพี่เห็น
มี ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย ไป โมหยิบอันนั้นแล้วเราก็
อ่ะ
ไปก่อนเลยพี่ให้ไปก่อนเขาหายไปแล้ว
ก็ ไม่ไม่เห็น
ไปไปไป ไปเร็ว
อืม บ้านแค่นี้ทำไมมันโผล่มาได้ทุกที่เลยเนี่ย
เนาะ โอเค อุ้ยโมระวังด้านข้างด้านซ้ายฮู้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  อ่ะพนักงาน ใช่
พนักงานเออ
บ้านผีสิง
ใช่ๆ
อยากรู้เขาหายไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะพี่ลืมแล้วต้องเอาใส่ไว้ในข้างตู้เย็นเหรอ
ๆนั่นดิ
ที่ไม่ใช่ตู้เย็นใช่ไหม
นี่กล่องนี้ กล่องนี้กล่องนี้เปล่า
อ๋อบริเวณข้างตู้เย็นใช่โมเดี๋ยวโมเอาไว้ข้างบนแล้วกันพี่ไว้ข้างล่างเอาโมใส่แล้วเหรอ
โอเค อาใส่ผ้า
โอเค เสียงอะไรอะ
ฮะ
โมทำอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่นะก็อยู่ด้วยกันนี่
เออเนาะ
ไปเลย
อาจจะเป็นไอ้บอยกับไอ้มาร์ก็ได้
อืม
ไม่หรอกมั้งอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว พี่
อันต่อไปเลยไหม
อาหารตรงนี้
หายไปแล้วเฮ้ยไม่ได้กินนะ
อาหาร มัน ไงอะ พี่แอบกินไปเหรอ
ไม่ ตุ๊กตาก็ไม่น่าใช่
อืม
ไปโมเรารีบให้จบดีกว่าข้อต่อไป
แล้วข้อต่อไป
4แล้ว5แล้ว6ไปเอาเข็มฉีดยาในห้องนอนขั้นตอนก็คือไปชั้น2แล้วหยิบเข็มฉีดยาที่อยู่ใต้เตียงเพียงอันเดียวโอเคเพียงอันเดียวตอนนั้นพี่เจอแล้วแต่ตอนนั้นเจอเยอะเลยไป เอาแค่อันเดียว อันเดียว อันเดียวโอ้เร็วๆๆ
คนเดียวไม่มีไม่มี
โอเค ตรงนี้โอเคพี่ได้มาแล้ว พี่อ่านก่อนอยู่ใกล้ๆพี่ไว้ฮึบ เรามาข้อที่7แล้วโมใกล้แล้วใกล้จะจบแล้ว
อืม
นำเข็มฉีดยาไปฉีดใส่ตุ๊กตาที่นั่งในห้องครัว
เออทำไมต้องฉีดอ่ะ
นั่นสินำเข็มฉีดยาที่ได้ไปฉีดให้ตุ๊กตา สนใจอาหารที่ตุ๊กตากินได้แต่ห้ามตื่นตูม ตุ๊กตามันกินด้วยเหรอ ตุ๊กตาจะกินข้าว ป้าไปแล้ว
อืม
มันอาจจะเป็นระบบ หุ่นยนต์อุ้ย โมข้างบนหัว ไม่แต่เขาคงแบบว่ามีอะไรติดไว้ข้างบนก็ได้สวัสดีครับพี่ ไปกันดีกว่า ไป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  ฮึบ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  โอเคฉีดใส่ตุ๊กตาโมฉีดไหม
ไม่เอาพี่ <chuckles>
แค่ตุ๊กตาเองนะ
ไม่เอา
ใช่ไหมเขาให้ฉีดใส่ตุ๊กตาใช่ไหมพี่ก็ลืมแล้ว
ใช่
ขี้ลืมด้วยโมเดลกลัวฉีดใส่ตุ๊กตาโอเคใช่1
ใช่ ใช่
2 3 ฮึบ
เดี๋ยวพี่บนจาน
ฉีดเอายังไม่ได้ฉีดเหรอ อ่ะฉีดเรียบร้อยแล้วยังไงต่อ
บนจานมัน
มัน
นั่นอะ
เฮ้ย มันเหมือนเครื่องในของมนุษย์เลยอะ
อืมเออ
หรือเปล่า
แล้วเขาให้ทำอะไรต่อพี่อ่านหน่อย
แต่ดูเหมือนตุ๊กตามันขยับได้นะโม อ่านก็ได้ฮึบ
ไม่ไม่หรอกไม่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 
ข้อ8แล้ว เอาจานที่ตุ๊กตากินหมด ไปกองไว้ในซิงค์ขั้นตอนก็คือนำจานที่ตุ๊กตากินหมดแล้วไปใส่ในซิงค์โดยที่ห้ามเปิดน้ำล้างและห้ามละสายตาจากตุ๊กตา จะทำยังไงวะ แต่เราอยู่กันสองคนนี่ ห้ามละสายตางั้นเดี๋ยวโมเป็นคน
ใช่
มองแล้วกันเดี๋ยวพี่เป็นคนเอาจานไปไว้ที่ซิงค์แล้วก็ห้ามเปิดน้ำโอเค มา อึ๊บโอเค แล้วก็วางอ่ะโยน อ่ะ โมมองอยู่ใช่ไหมฮึบโอเค
มองอยู่
เรียบร้อยต่อไป กลับไปตรงที่ เจอสมุด อ๋อกลับไปตรงที่เดิมที่ตรงที่เราเจอสมุดเนี้ยสมุดภารกิจอะแล้วก็หยิบมีด ขั้นตอนก็คือเก็บมีดไว้ในตัวระมัดระวังให้มากๆและทำกฎต่อไป ไปเราไปหยิบมีดกันเถอะให้แทงตุ๊กตาหรือเปล่าความคิดพี่นะจากที่พี่วิเคราะห์ไว้
เออ
ฮึบฮึบ ยังไม่มีมีดเลยอะ
หืม
ใช่ตรงข้างบนหรือข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปดูข้างบนอีกทีนึงก็ได้หรือโมจะอยู่ตรงนี้หรือว่ายังไง หรือไปด้วยกัน
ลอง อีกรอบไหมพี่
ดูอีกรอบเหรอ อ้าว แต่มันมาแค่อันเดียวดิ
อ้าว ไม่นะเมื่อกี้หยิบไปแล้วอีกอันหนึ่ง
อ๋อโมหยิบไปแล้วเหรอ อ่านข้อต่อไปเลยไหม
ใช่ อืมอืม
โอเค ฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฆ่าคนที่อยู่ด้วย ขั้นตอน จะใช้มีดที่เราให้หรือวิธีอื่นก็ได้ขอแค่ ให้มันตาย
ฮะ
ฮะ ฆ่านี่นะ ไม่มั้งบ้านผีสิงเราจะฆ่ากันทำไมเขาคง แต่ว่ามันมีดจริงนะโม
อืม มา
หรือว่ามันไม่ใช่บ้านผีสิงมันเป็นบ้านผีสิงจริงๆหรือเปล่า
มัน ตรงนั้นมัน
โมฆ่าพี่เลยก็ได้นะ
<chuckles> ไม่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  เออ คือไม่พี่ <chuckles> เออ ยังไงเนี่ย หนูไม่ได้อยากทำอะไรซะหน่อย
แต่กฎมันก็คือกฎอะโมมันต้องแบบว่าคนใดคนหนึ่งต้องตายอะ
ไม่มันไม่ได้พี่มันแค่บ้านผีสิงเอง
แต่มันก็คือกฎไงโมมันอาจจะเป็น
อาจจะ เล่นเล่นก็ได้
อ่ะ ไม่รู้สิตั้งแต่ที่พี่เข้ามาได้ว่าผีสิงนี้มันดูเหมือน จะไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ มันเหมือนเป็นผีจริงๆเลยนะ
แต่ งั้นหนูก็ทำไม่ได้หรอกนะ
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องตายโม
<chuckles> เออ ยังไง อะ แต่ แบบ อืม
พี่ก็ไม่อยากฆ่าโม
หนูก็ไม่อยากทำร้ายพี่นะ
แต่มันต้องมีใครสักคนตายเอาโมไม่เชื่อโมก็ดูพี่ไม่ได้เล่น
อืม แต่ เออ ว่าไงดีอะ ไม่งั้นก็
ก็
ลองเสี่ยงลองทั้งคู่ไหมอะ
ก็ ไม่แย่นะ
ก็อยู่ ว่าใครจะ
ตาย
เอ่อ <chuckles>
แต่โอ้ย เรื่องจริงเหรอวะ
อืม
พี่ก็ ฆ่าเราไม่ลงอ่ะ
อืม อืม
เอาแบบโมก็ได้นะ
อืม
เพราะว่ามันคิดว่ามันน่าจะสบายใจทั้งสองฝ่าย
อืม
งั้นเอางี้ พี่จะอยู่ตรงนี้โมก็อยู่ตรงหน้าพี่
อืม
แล้วก็ นับสาม ก็ลองแทงดูนะ อยากจะ บอกอะไรไหมเผื่อ ใครสักคนหนึ่งต้องตาย
หนูรักพี่นะ
พี่ก็รักเรา หนึ่ง สอง สาม เชี่ยเอ้ย
เออ
ไอ้มาร์ค
พี่
อย่าบอกว่ามึงฆ่าไอ้บอยไปแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ยกูฆ่าแฟนตัวเองว่ะ
จะนั่นโมนะพี่
แต่กูลองเสี่ยงดูไง
แต่ไม่แต่ผู้หญิงกับผู้ชายยังไงพี่ก็ต้อง
ไม่ไอ้มาร์คแต่มันความสบายใจของพวกกูไง ไอ้เหี้ย
แล้วโม
ตายไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยบ้านผีสิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
อันนี้คือต้องยังไงต่อเนี่ย
ก็ ภารกิจก็หมดแล้วนะครับก็ ออกไปได้แล้วครับ
เวยเนี่ยมาร์คไป
ไม่
ไอ้เหี้ยฆ่าแฟนตัวเองว่ะไอ้เหี้ย
พี่บอย อืม
กูจะโกรธมึงก็โกรธไม่ลงไงเพราะกูฆ่าเพื่อนมึงแต่มึงก็ฆ่าเพื่อนกู
ไม่พี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้ว่ากูตั้งใจวะไอ้เหี้ย
มันบังคับอ่ะ
เวรเนี่ย เอ้า
อ้าว
เสร็จแล้วเหรอ
เอามาไวจัง
โม
พี่
ฮะ
ยังไม่ตายเหรอ
อะไร
เก่งมากเลยเนี่ยจะได้กลับบ้านกันเร็วๆสักทีเฮ้ย
เหี้ยโมไอ้สัส
รอจนเมื่อยแล้ว เป็นไรมา
เนาะ
ทำหน้าเหมือนเจอผี
นั่นดิทั้งคู่เลย
เออ
หน้าซีดเชียว
พี่บอยพี่ ไม่เจ็บ ใช่ไหม
เจ็บอะไรวะ
หึอะไรอ่ะ
โมแกล้งพี่หรือเปล่า
ฮะ
แต่ว่า
แกล้งอะไรหนูก็ยืนรอพวกพี่
เห็น
รอพี่กันอยู่ตรงนี้นั่งกับพี่บอยสองคน
มึงสองคนเดินเข้าไปกันกูก็รอข้างนอก
อืม ใช่
เชี่ยอะไรวะมาร์ค
เขาอุ๊ยเขายืนอยู่ข้างในเลยเหรอน่ะ
โอ้โห
เออ
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้ลุง บ้านผีสิงแบบไหนกันวะ เชี่ย
หืม อะไรอะข้างในมันน่ากลัวมากเลยเหรอ
มัน
เออ
น่ากลัวขนาดนี้
มันก็ดึกแล้ว
ทั้งคู่ไม่ได้เข้าไปจริงๆใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เข้าไปกันใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ย
ก็อยู่ตลอดนะ
ยุงกัดโมกี่ตัวเลยไม่รู้เนี่ย
โอ๊ย
เออ
ไม่ขนาดนั้นทายากันยุงมาแล้ว
งั้น
งั้น
กลับกันก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ส่วนโมเดี๋ยวพี่เล่าพรุ่งนี้ที่คาบแล้วกันที่โรงเรียนแล้วกันตอนคาบพักเที่ยง
อ๋องง
ได้ได้ได้
อ่ะสรุปไปบ้านมึงเหมือนเดิมไหมเนี่ย
อืมไม่ค่อยมีอารมณ์จะเล่นแล้วอะ
ฮะ
อ๋องั้นกลับบ้านเลยเนาะ โอเคโอเค
อืม
อืม
ไป
หน้าซีดเลยทั้งคู่เป็นอะไรวะเนี่ย
อืมนั่นสิ
แบบพี่บอยไปมาเถอะ
เนี่ย
เชี่ย แต่ ไม่ได้เป็นอะไรแน่นะ
หืมเป็นไรอ่ะมีแต่ยุงกัดเนี่ยตอนเนี้ย
ช่างมันเถอะเราเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน
อืมอืมได้ได้
ไปกันครับ
เอย yo what up I don't pressure ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนกูก็ยังไหวพร้อม see you later ถ้ากูเป็นแค่ตำราหรือแค่ปากกามึงก็แค่ paper แล้วมึงไม่ต้องทำขึง Get the fuck.